ป้าดเบิ่งแหน่พี่น้องลมคักพายุเข้าลาวเนาะสองมื้อเลยพี่น้องเอ้ยฝนหัวก็ขาดมิดเด้นี่พี่น้องลมมาอีกแล้วสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกๆคน มาพ้อกับสาวน้อยคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็สิไปบ้านบ่าวสุกพี่น้องสิไปเล่นบ้านต่างๆเนาะไปเล่นนำบ่าวสุกคือเพิ่นว่าเพิ่นแชตมาเนาะว่าพวกเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังได้พี่น้องเฮาสาวน้อยก็บ่รู้เนาะเพิ่นมีแต่ว่าให้ไปเล่นนำสาวน้อยก็เลยสิไปพี่น้องก็บ่ได้ไปโดนเด้เนาะเพราะว่าสาวน้อยก็คาเวียกแหน่พี่น้องคาเวียกหลายอย่างเนาะนี่ก็ฝนมันตกสองมื้ออันที่จริงว่าสิลงเกี่ยวข้าวบ่ได้ลงเกี่ยวข้าวบัดนี้ฝนมันตกก็เลยสิไปบ้านบ่าวสุกเนาะพี่น้องไปเล่นนำเพิ่นมื้อนี้บ่รู้ว่าพวกเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกันก็ยังบ่รู้เนาะเดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่พู้นเด้อเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านบ่าวสุกเด้อไปคนเดียวเด้อนี่พี่น้องมื้อนี้คันสิชวนสาวสุกสาวฝนไปสาวฝนเลาก็คา <laughs> สาวสุกเลาก็คาคือกันพี่น้องก็เลยต้องไปคนเดียวเนาะเดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่พู้นแหละพี่น้องบ้านบ่าวสุกพู้นเนาะพี่น้องในตอนนี้สาวน้อยก็มาฮอดเรือนบ่าวสุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะระหว่างทางมาก็ฝนตกมาเลยพี่น้องแต่ว่าสาวน้อยก็แข่งฝนมาเลยเพราะว่ามันได้มาเลยเนาะก็ได้ลงมันได้ลงเรือนมาแล้วก็มาเลยพี่น้องตอนนี้เราก็เปลี่ยนซิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นมีคอนเทนต์แบบมื้อนี้นุ่งซิ่นพี่น้องเป็นกุลสตรีลาวสาวน้อยก็เปลี่ยนซิ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งพู้พี่น้องเตรียมอยู่เบื้องนั้นเราสิมากินต้มอึ่งพี่น้องเรือนบ่าวสุกอาเปอฮัลโหลสวัสดี
สบายดีเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีบ่าวเอโอ้บ่าวเอจะมากับไผ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นมาโดนจะมาโดน
ไปล้างแตก
มา
น่ะบ่เจ้าหะ
ไปล้างมาเตรียมไว้
ผู้เดียว
โดนน่ะบ่จะมาฮอด
ใส่
มาวังมา8 โมง
ที่แรกว่าสิแซดใส่เจ้าแล้วหันว่าญาติจะบ่ทันได้มาจะไปรับแน่ไปเอาจะเฮ็ดหยังอะสาวอา
สบายดี หลัง
ที่ทายอุสาว
ล้างอึ่ง
อบ
หลายๆบ่คือนี่เป็นหยังอึ่ง
นี่เด้
แม่นเบิดบ่นี่ไข่เบิดซุโตอยู่บ่
บ่มันกะโตผูนกับบ่ไข่ตัวนี้เห็นอึ่งยางดูว่ามาคืนนี่ไปสิก็หัว
โอ้อึ่งย่างอึ่งย่าง
อันนี้อึ่งเผา
แต่ว่า
บ่ได้โอ้อึ่งเผาอึ่งตัวนี้แต่ว่ามันอันนั้น
หลงป่าพวก อึ่งตัวนี้แหละตัวมัน
มันไข่เนาะ
โค้งกัน
ไข่ใช่ไหม
โอ้
ตัวนี้ก็ไข่
มาเลิกบ่ล่ะคืนนี้
90พุ่นนะเฮ้ย
9 โมง 10 โมงพุ่นบ่
10เนาะ นี่อึ่งเผา
อืม
10 11 โมงจนแน่นอน11โมงล่างเฮ็ดจะได้บ่อันนั้นมันบ่
10 โมง
โอ้น้อยงามเนาะมื้อนี้เนาะ
งามซุมื้อข่อย
สาวพาน
บ่ใช้บ่าวเออึ่งเจ้าหามาตกนำกันอยู่บ่
เอาว่าอึ่งอันนี้ใส่ใบไม้ล่างเปลี่ยนแนวนี้คุบใบไม้สักหัวเถอะ
ไล่ๆนะฮะ
เจ้าข้างล่างที่อาโปจะไปดินอยู่ฮะ
เว้ย การงานก็เลยเบิร์ด
ล่างแล้วใส่
<laughs> ปานนั้นไปย่างอึ่งเนาะ
คือบ่เอาเพียงกระถูกหัว
บ่เขา
บ่นะนำผม
ทุบใส่น้ำหอนเด้อ
โอ้มื้อนี้นุ่งสินเป็นกุลสตรีลาวเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาไปข้างหมอสู้ข้างหมอ โอ้ย
ดีเอาบ่
บรรยากาศดีขนาดเว้ย
ทีมงานเขาเป็น ผู้หญิงลาวที่งามแหละ
โอ้ต้องเว้ากันสุภาพสุภาพแน่บ่นี่สาวอา
ตัดมาอย่างดี
โดยความสุภาพอยู่แล้ว
บ่จะต้องโดยสาวตีบแน่บ่
เออต้องโดยพนับ
<laughs>
โดยกับตีบเลย
เนี่ย
หายังอีกอยู่ตัวน้อยคิม
กูได้ไป
มาเอา
ตายแล้วเอาเสียไปบ่ได้นะทั้งหลัง
สาวอาเราสิต้มอึ่ง
ไปเด้อฮะ
มีทุกอันน่ะไม่มีน่ะพ้นเนี่ย
ปาดฝนตกจะมือได้ชีวิตพายุก็ได้มือได้ชีวิตนี่นะได้ยินอยู่บ่
ก็จังบ่าข่อยเห็นบ่ได้เกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำ
คือการเกิดกับว่าสิลงมือเกี่ยวว่านนี่ละหาหมูว่า
บ่ได้ให้มึงเนี่ย
ว่านี่ว่าสิอันนั้นขึ้นแต่ใส่บาตรว่าสิไปเกี่ยวเขาเพราะว่าฝนดินเลย พี่น้องเอ้ย
เขียนไปใส่
มันติดใจมากแล้ว
สบอบบี้สบายดีหรือบ่สบอบบี้
สบายดีเด้อพ่อพี่น้อง
เจ้าแฮนอิหยังบ่บี้
เห็นนั่ง
เจ้าแฮนได้อยู่บ่
อมเอามันกระเปื่อย
ซีโร่ไปนะ
อ่ะ
ไปเอาเคี้ยวมาใส่
อู้ยบรรยากาศพี่น้องนี่เนาะ
ซอยกันดีบ๊อบบี้
ให้ใส่คือห้ามึง
เลียด
บาซุกกำลังไฟ
เกลือก็ใส่ต้มแบบเขากันมาโชว์เขากับบี้เขาก็ชิม
มันจะฆ่าออกแต่ว่า
ไม่ได้ข้าว
หนาวดิ
หาบอกก็ดิจะ
จะใส่หั่นแหละ
เอาไปเลยใส่อียัง
เขาบ่ได้ใส่ขี้บ่แม่นบ่
นะ
ไม่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
เขียดซุปเขียด
เกลือให้ไปใส่ไม่ใครรวม
มีแต่เขาต้มมันเปื่อยๆ ต้มไปเปื่อยเนี่ยมันก็อันนั้นแตกออกมาเองได้เขาว่า
สิกินทั้งโคนบ่
เขาก็มาบีเขาสิแกเนี่ยอีก
ต้มเลยจังว่าพี่เอา
เดี๋ยวแต่ไฟ
เออ
นี่แต่เอาใส่มันออก
เดี๋ยวแต่ทัดไฟมา
เอ้า
กวน ใส่เรียบร้อยแล้วจะเขียด
ข่อยหันเกิดมาบ่เคยกินอึ่งนี่สิเป็นครั้งแรกพี่น้องที่ข่อยสิมากินอึ่งนำพวกบ่าวสุกเนาะ
ล่างสูล่างแล้วก็มานั่งอยู่นี่สามคนสู โดอีตีบยามนั่งอยู่นั่งตะหมอบเด้อ
เอานี่เด่นมันอยู่ เพื่อ
จะเปิดตะกากาพร้อมกัน สบายดีพี่น้อง มานั่งใกล้ๆหมอพี่โด
สวัสดี
กราบลงครั้งที่
สวัสดีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน
กราบลงครั้งที่หนึ่งต้น
เออ
โอ้ยเห็ดสีงามจ้ะ
ใช้ตีบด่างพักก่อน
มันก็สวยนะ
สวยงามอยู่ว่าใส่สี
งานอยู่คือเขียดขึ้นขา
เดี๋ยวของ
คือนั่งห้ามมึงนี่
นางหำ เถียบใส่นางหำ
เตรียมในแม่คล้องตัวใดสิใส่ลงก่อนมีอันนี้มีอันนี้
ยามันสวยเป็นอยู่บนอ่ะ
มีคา
ใบมะขามอันนั้นไปเอาหัวสิไข่ดูติ
อาลง เออหัวที่ไข่
นี่วันนี้ไข่ไก่กันไม่ยากหรอก
มันจะเอาลงเดี๋ยวได้นี่
เอาในดงกันดี
เดี๋ยวป้าถ่ายคลิปก่อน
น้อยสิล้างโลดบ่ฮะ
น่ะมันห่อนกันดี
ล้างให้ข่อยนำแม่ติ
โอ้แสดงว่าโดนเท่ากับล่างมือกัน
ล่างจนกระเปื่อนคือเก่าเลยน้อยจะขี้ออกมือหัน
อันนั้นน้อยข่อยล้างล่าสุดตั้งแต่จะล้างหอยข่อยพุ่นนะฮะ
ตามน้ำข้าว
โลดงามข่อยฮะ
ตามน้ำอันนี้กินปะ
ตำขี้เมียง
ตำขี้เมียงเขาว่าตำ
น้ำมันออกแตก
ตำยังไง
เมียงตำเมียงตำขี้เมียงเบาเป็นตัวยาไป
อะไรมันออก
หมดแล้วกันทุกเท่า
สวดใส่ผักบงน้ำบ่นี่
เอาเฮียนมาแนวนี่
โอ้
มันจะแสบใส่พักหลายๆอย่าง
หัวคนบ่เคยเห็นกินนะสติว่าสะอาดป่ะ
ชิมาเบาเพื่อนมีแต่ข่อยเห็ดเนาะโต๊ะปากตาแตก
ไพ่สิอันนี้
มาโอ้หอนเนาะ
ปานน่ะเป็นกุลสตรีล่าใส่สีหน่อยจ้าตบปากกันได้หนึ่ง
นิว
อีจีเพชรกินบ่แสบหรอ
ว้าวบาท
อันนี้มาโตะ
สาวตีแล้วก็ด่างพักอยู่พุ่นพี่น้อง
ยับเข้ามาอีกซูมานั่งอยู่พี่
โอ้ย
แล้วก็เอาสิยับอันนั้นมาหาเฮา
นี่นั่งอยู่นี่วับนั่งอยู่นี่อีติบนั่งอยู่นี่
เอออีวับนางอยู่กลางแล้วมันเป็นคนอัน
นั่งข้างๆหมอเห็นไหม
อันนี้คือเบื้องดังพี่น้องเบื้องดังการถ่าย
เราจะกระปรุงน้ำกันยับเข้ามาอีกโด
เบื้องดังการสิถ่ายคลิปกุลสตรี
มันบ่ฮ้อนดอก
โอ้ย
เออ
เอ
ต้มอึ่ง
อนั่งเฮี้ยงกัน
สบายดี
สาม
พี่น้อง
ต้องเว้าเฮียงนำบ่ เว้าเฮียงนำบ่ สบายดี
อึ่งกระสาดเป็นตาหักเนอะ
โอ้ย
ใส่ด้านหลังนำบ่ได้ด้วย
ใช่อ่ะกินมัน
ไปที่
เฮ็ดหยังเอาหยังติดหัวอันนะ
นี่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 
มันไข่
มันผมมันพึ่ง
กัดขวบ
ใช่เอาเพิ่น
น้องนิวสบายดีนี่ติน้องนิว
ผมมันเอา
ห้อยมา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาจอบปะนี่เฮ้ยพ่อใหญ่ มันก็ควรมาทางนี้กับ
ถ้า
ว่ามัน
ไอ้น้อยๆถ้าให้จะเลือกกินต้มอึ่งกับข่อยจะสิเลือกกินหยัง
เสือใหม่โอ้
เอาแต่ก็กิน
มีเสือบ่น้อย
อันน้อยๆถ้าให้จะเลือกกินอึ่งกับข่อยจะสิเลือกกินหยัง
พอแล้ว
เออกูจะถ่ายคลิปก็อีอายมึง
แล้วกระเจ้าเลยเนาะ
เขียดก็มีแต่ตัวใหญ่เด้อเขียดอะวันนั้นไหน
แล้วกูจะว่าจังไดนอ ความหักมันคืออึ่งอยู่แหละ
ต้มกิน
แล้วก็มาต้มกินน้ำที่ว่านี่เออพอสวนกันดี
ขอโทษได้ไหม ขอโทษได้ไหม
เออต้มกิน
เออ
เอาไปต้มจะสิเดนเออตัวก็ว่าเออสิเดนเอาไปต้มเออเอาไปต้มเด้อ
หันจะไปอีกแล้วหัน
โอเคเด้อเอาแบบนี้เด้อแต่ก็วางแห้งเด้อ
เออ
จะมาเล่นนะเอาไปต้มมาสิโอเคเอาเลย
ไหนคมนะ
ไหน
โอ้ย เอาไป เอาโอ้มีแต่อึ่งเมียไข่เด่น
ไหนคมนะ
ของหักมันคืออึ่งนี่แหละ
อย่าสิเลนนะเอาไปต้ม
เอาไปต้มเนาะ
เอาหัวนะหัวนะ
เยอะหัวดิเนาะ เอาไปต้ม เอาหัวหนึ่ง
เรียกว่าภาษาอังกฤษเด้โอ้ยปวดขาเคยนั่งตะหมอเคยจะเถื่อ โอ้ยเอือโจเอือยหน่อยถ่ายคลิป
คันให้เป็นกุลสตรีลาวเบิดมื้อนี่คือสิบ่ได้เนาะอีอานี่
ที่จริงแล้ว ข่อยก็นั่งขาตะหมอจะออกมาจังสี ป้าออกไปบ่ได้ออกไปบ่ได้
งมมันไปอ่ะ
ใช้แนวงุ้มเอาร่างกระตาดไอ้ซุปแค่เอา
ว่าสิไปเก็บผัก
อืม
จุก
อึ่งครับผม
ไปเก็บผักแพงอยู่หั่นจ้ะพุ่นบ่
นะ
อยู่นี่บ่มีบ่นี่
ยังหะ ยังล่ะฮะ
สั่งมันมืดเด้มึงกูเดี๋ยวสิลองโฟกัสแบบบักสุกมันแบบบักน้อยๆมันเฮ็ดมันโซนจังไดเนาะ
จับหน้าจอ
มันจำหน้าจอเนาะมึงหั่นเนาะ บ๊อบคือบ่ได้บ่บ๊อบ
แล้ว
พี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วเด้เนาะ กินต้มอึ่งพี่น้องสาวน้อยก็มากินต้มอึ่งนะเขาเจ้าเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตแต่ที่สาวน้อยมากินค่อยๆแป๊บนึง
ให้ปิดเพลง
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่สาวน้อยกินต้มอึ่งมากินน้ำพวกบ่าวสุก
เขาคิดว่าบักเอแล้วเขาก็จะตบหัว
อีหยัง
ว่าบักเอมันรักปิดเพลง
ยังกับกูมี่
เพิ่นแซดลงกลุ่มเนาะว่ามากินต้มอึ่งสาวน้อยก็ได้มาย่างใบพี่น้อง
มากินต้มอึ่งบ่เห็นต้มอึ่งแต่กินบ่ถ่ายจะก็กินแล้วยัง
เอออันนั้น
เน่
เอา
ไม่ถ่าย
ตบอือ
ข่อยถ่ายเบื้องดังซื่อๆต้มอึ่งเจ้ากินเรียบร้อยแล้วเนาะข่อยก็บอกกันว่ากินเรียบร้อยแล้วนี่เด้อพี่น้อง กำลังเก็บ
ผู้หญิงเขาบ่มักปัด
เอาแม่พวกจะเป็นกุลสตรีลาวซื่อๆบ่ปัดเฮือนติให้บ่าวสุกปัดเบิ่งนี่ตาย
คือนะ คือแม่เอ๊ะ
ข้องมาสิจับก็จับก่อนแล้วก็ป้า
สติสะอา
แม่นเถอะบ่วะ
มันเจอ
เห็นไปนั่งจนหากโป้งละเออดาบโป้งหา
ขอยืนเด้อ
จะมันโป้งหาเดี๋ยวพ่อมานั่งเถอะ
เบิ้ง ไปกินผูก
เกิบข่อยอยู่ไสเดบาดนี่
หากินแนวใหม่นะไอ้ซุป
กินยังเหรอ
อยากกินเบียร์
ไม่ใช่แบบว่าเฮา
กินยังก็ได้บ่แม่นค่ะบ่แม่นเบียร์
นะพนันกัน
กินหยังก็กินนะพวกข่อยท่านในเมื่อข่อยสิกินน้ำนี่
เอาไพ่ไปดิไป ไปกินเงินสู้เวิร์ดนี่ มีชิ้นมาหาพัด
<laughs> เล่นไพ่บ่
กินยังเอาไหมโบดไหม
อยู่ทางนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงมาด่างโดดคือเก่านี่พี่น้องข่อยสิฝากเพิ่นด่างอีเฒ่าข่อยให้เนาะ เนาะบ่าวน้อยด่างข่อยเด้ออีเฒ่าข่อยนี่เด้อ
นั่นน่ะ
เดี๋ยวใส่บ่าวน้อยเราด่างโดดให้พี่น้องเราได้ด่างนะก็เด้อสิฝากเราล้างโดดให้เด้อไอ้เนาะ
มันตากฝนบ่เท่บ่จ้ะ
กูได้อยากกินยังโบดออกคน
ฝนตกบ่
โอ้ยพี่น้องหัวก็สิเห็นแดด
แดดออกมาเลยดิ
เออแดดออกมาเลย ตอนสาวน้อยมาอ่านแข่งฝนมาพี่น้องเอ้ย บัดกินข้าวแล้ว จังเห็นแดด มื้อนี้ก็บ่มีหยังได้เนาะพี่น้องก็คือเฮามาถ่ายเบื้องหลังซื่อๆเนาะเบื้องหลังการถ่ายคลิปต้มอึ่งของบ่าวสุก <laughs> เออบ่แม่นซั่วอึ่ง
บอกใจยังไง
พี่น้องตอนนี้สาวน้อยก็กินข้าวแล้วเลยเนาะกินต้มอึ่งนำพวกบ่าวสุกหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าสาวน้อยมามื้อนี้ก็คือมาเล่นนำบ่าวสุกซื่อๆเนาะ มาถ่ายเบื้องหลังการต้มอึ่งของบ่าวสุกซื่อๆเนาะคลิปบ่าวสุกส่วนคลิปต้มอึ่งก็ไปเบิ่งอยู่พู้นแหละพี่น้องอยู่ช่องบ่าวสุกเนาะส่วนสาวน้อยก็มีแต่มาถ่ายเบื้องหลังซื่อๆหั้นนะพี่น้อง ในตอนนี้ก็สาวน้อยก็มันก็ค่ำแล้วเนาะสาวน้อยก็สิเมือก่อนหั้นนะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายส่วนคลิปต้มอึ่งก็สิมีอยู่ส่ำนี้เนาะพี่น้องก็ฝาก บ่แม่นคลิปต้มอึ่งเด้คลิปมาเล่นบ้านบ่าวสุกเนาะเพราะว่ามี FC หั้นนะ FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเป็นหยังคือบ่ไปถ่ายคลิปกับบ่าวสุกแหน่จั่งซี้นะสาวน้อยก็หัวก็มาเนาะเพราะว่าสาวน้อยก็บ่มีเวลาหั้นนะพี่น้องมื้ออื่นก็คันมันแดดก็สิลงเกี่ยวข้าวแหละก็สิบ่ได้มาอีกหั้นนะพู้นใดหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วจั่งสิได้มาหากันอีกเนาะพี่น้อง ก็สิบ่มีหยังหลายก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะส่วนคลิปมาเล่นนำบ่าวสุกว่าซั่นซะก็สิ จบลงส่ำนั้นเนาะพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้อยเด้อพี่น้องฝาก อันนั้นเดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย